สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่ชื่นมาแล้วจ้า มาท่ามกลางฝนตกน้ำท่วมเนาะวันนี้พี่ชื่นจะ พี่ชื่นก็พยายามจะ ทำคลิปไว้สักหน่อยเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปพี่ชื่น ในการทำอาหารนะคะ วันนี้พี่ชื่นก็จะมี ก็จะมีตะโพกไก่ที่พี่ชื่นซื้อมานะคะ วันนี้พี่ชื่นจะทำตะตะโพกไก่ต้มเค็มค่ะ คือต้มเค็มนี่คือเราไม่เราไม่ใส่ผงพะโล้ใช่ไหมคะเนี่ยพี่ชื่นก็จะมีแบบต้มเค็มเอาไว้ทานกับข้าวกับ เส้นบะหมี่วุ้นเส้นหรือว่าเป็นเส้นก๋วยจั๊บอะไรอย่างที่พี่ชื่นเคยทำนะคะ พี่ชื่นก็จะมี นี่เลยค่ะ ก็จะมี เครื่องที่จะใส่นะคะก็นี่ค่ะ ก็จะมีหน่อไม้พี่ชื่นจะใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้กระเทียมสดมีไข่ แล้วก็มีพริกขี้หนูย่างค่ะพริกขี้หนูย่างนี้จะทำให้น้ำแกงเราเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยนี่ค่ะ พริกไทยเม็ดที่พี่ชื่นคั่วก่อนนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วจะจะมีไอ้นี้พริกทอด ไอ้พริกพริกพริกย่างนี่พริกย่างเอาไว้โรยหน้าตอนที่เรากินพริกกิน ไม่ว่าจะกินกับข้าวหรือกินกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอะไรนะคะ อันนี้พี่ชื่นจะทำแบบ ไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้นะคะทำแบบต้มเค็มแบบเป็นสูตรธรรมดาที่แบบ คือก็เราก็ทำกันแบบว่าแล้วแต่ว่าใครจะ เน้นอะไรมากน้อยนะคะ ในน้ำซุปพี่ชื่นก็จะใส่กระเทียมดองไปสองหัวนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมเห็ดหอมประมาณสิบดอกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ไปแค่นี้เองนะคะ และต่อไปพี่ชื่นก็จะใส่นี่ค่ะ กระเทียมนะคะเอ้ไม่ใช่กระเทียมพริกไทย พริกไทยคั่วพริกไทยต้องคั่วหน่อยนะคะ ไม่ต้อง คือมันจะได้หอมมันจะได้ส่งกลิ่นหอมมากนะคะ และสำหรับพี่ชื่นก็จะถ้าพี่ชื่นใส่ไข่ไปพี่ชื่นจะไม่ ไม่เอาไข่ที่แบบอะไรอะ ไม่เอาไข่นานนะคะพี่ชื่นจะต้มไข่ประมาณแค่ห้านาที ถ้าห้านาทีนะไข่เขาก็จะหอมใช่ไหมคะนี่ค่ะพี่ชื่นใส่ไอ้พริกไทยไปเลยนะคะ พริกไทยคั่วนะคะคั่วพอให้มัน ให้มันส่งกลิ่นขึ้นนะเนาะ แล้วต่อไปก็พี่ชื่นจะใส่อะไร ต่อไปก็นี่เลยค่ะพริกทอดเอ้พริกย่างนี่ค่ะ พริกย่างนี่จะทำให้ไม่ต้องตำนะคะ ใส่ไปทั้งเม็ดเลยจะทำให้น้ำแกงเข้มข้นอร่อยหอมอร่อยเลยแล้วนะพริกย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ชื่นจะใส่ไอ้นี้วันนี้พี่ชื่นจะใส่ซอสหอย สำหรับน้ำแกงนี่ก็เราก็ปรุงไปแบบว่า เดี๋ยวพี่ชื่นต่อไปพี่ชื่นจะใส่จะใส่หน่อไม้นะคะเนี่ยหน่อไม้เนี่ยเอาเราเอาไว้ตักกินได้ตัก ที่แบบเอามาเป็นแก้มเป็นเครื่องเคียงเราเอามากัดหน่อยนะคะ แบบมันก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ หน่อไม้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยากใส่ก็จะใส่เป็นเชเท้าก็ได้นะคะ คือแบบเราก็จะเอาไว้ต้อง กินกับข้าวกินกับอะไรนะ กินกับเส้นอย่างที่พี่ชื่นบอกนะคะ นี่ค่ะ พริกทอดนี่ไอ้พริกขั่วนี่ใส่ให้ได้เลยนะเขาจะหอมค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตใส่ซอสหอยไปนะคะ ในคือเราจะปรุงแบบว่า ในนี้จะไม่มีกลิ่นพะโล้นะคะ จะเป็นต้มเค็มนะคะ จะออกเค็มนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นพริกไทย นี่ค่ะ กินกับข้าว กินกับอะไรนะ กินกับข้าว กินกับเส้นบะหมี่ กินกับวุ้นเส้นจะได้หมดเลยนะ พี่ชื่นจะขอวันนี้พี่ชื่นขอเป็นน้ำปลานะคะ พี่ชื่นจะใส่น้ำปลาไป แต่ว่าพี่ชื่นตัดเกลือไปหน่อยแล้วล่ะ น้ำปลาเนี่ยมันจะทำให้เราส่งกลิ่นหอมขึ้นนะคะ นะคะ พี่ชื่นก็จะใส่ คือแล้วก็ต่อไปก็จะมีนี่ค่ะ กระเทียม กระเทียมนี่เป็นกระเทียมที่พี่ชื่นแกะเป็นกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมยักษ์กระเทียมจีนก็ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะได้กินทั้งกระเทียมทั้งหน่อไม้ทั้งอะไรนะ กระเทียมดอง กระเทียมดองอย่าเอาน้ำนะคะ ถ้าใส่น้ำไปมันจะไม่อร่อย พี่ชื่นเคยใส่น้ำไปแล้วมันจะ มันจะบอกไม่ถูกนะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะจะชอบยังไง แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มนี่ก็ พี่ชื่นจะไม่เอาไข่ที่แบบต้มจนอะไร ต้มจนจนไข่ดำมันนึกออกไหมพี่ชื่นจะเอาแบบไข่ที่แบบต้มแบบพอดีอ่ะ แล้วไข่เขาจะได้กลิ่นหอม ถ้าต้มจนดำแล้วมันจะ มันจะแข็งแข็งแล้วมันจะฉุน ฉุนกลิ่นกลิ่นไข่นะคะ มันก็จะฉุนหน่อยเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่หอม หอมเดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตเช็ดมือหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ วันที่แบบว่าเราทำหาซื้ออาหารอะไรก็ยากอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองทำดูเนาะสูตรที่พี่ชื่นบอกเนี่ยทำง่ายๆค่ะ ถ้าไม่มีตะโพกไก่ก็เป็นอะไรนะ เป็น เป็นหมูสามชั้น เป็นซี่โครงหมู เป็นเนื้อหมู เป็น เป็นหมูเด้ง คือได้ได้ทุกอย่างนะคะเนี่ย ถ้าแบบนี้เราเราก็จะเคี่ยวไปประมาณสักสิบห้านาที แต่ไม่ต้องปล่อยไฟแรงนะคะ เนี่ยเราจะเคี่ยวไปประมาณสิบห้านาที อย่าปล่อยไฟแรงนะคะ ถ้าปล่อยไฟแรงจะไม่จะไม่อร่อยเนาะเนี่ยกันแล้วเนี่ย อย่างพริกทอดอย่างนี้ก็ พริกทอดเนี่ยเราไอ้พริกพริกย่างนี่ ถ้าเวลาย่างพริก <laughs> อย่าโกรธกับใครนะ แต่เวลาคั่วคั่วพริกย่าง <laughs> อย่าโกรธใคร ถ้าโกรธกับใครแล้วเดี๋ยวคั่วพริกไหม้ต้องให้กรอบจริงๆเลยนะคะ เนี่ยพี่ชื่นหักให้ดูเนาะนี่เนาะเนี่ยแบบต้องให้กรอบจริงๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ไม่กรอบนี่กันเนี่ย ต้องให้กรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบมันจะชูรสขึ้นอ่ะ เนี่ยต้องให้กรอบจริงๆเลยนะคะพริก <laughs> เนี่ยต้องให้กรอบแบบว่า พอเราเอานิ้วหักเนี่ย เนี่ยมันจะดังก๊อกก๊อกก๊อกของมันเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เราก็ต้มประมาณสิบห้านาทีก็กินได้เลยนะคะ เราก็หรือว่าจะใครจะชอบหวานก็จะใส่น้ำตาลไปอีกอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าคืออันนี้มันจะเป็นต้มเค็มนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตจิ้มแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนโทษนะคะ อื ออกเค็ม ออกเค็มพี่แล้วก็จะได้ความเข้มข้นของพริก พริกที่เราใส่ไปนะคะ ออกเค็มหน่อยๆ แต่ว่า คือต้มเค็มนี่ต้องออกเค็มอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าต้มเค็มแล้วมันจะเค็มปิดไม่ใช่ คือเค็มกลมกล่อมอะ เค็มที่เราตัดน้ำตาลแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของกระเทียมดอง กระเทียมสด กระเทียมไอกระเทียมสดนี่เราก็เอาไว้กินได้เลยนะคะนี่ค่ะสิบห้านาทีก็กินได้เลยนะคะ แต่ว่า สูตรนี้พี่ชื่นจะไม่เอาไข่ จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำแบบดำปิดปีอะไรแบบนั้นนะไม่ไม่เอานะคะพี่ชื่นจะเอาแบบนี้นะคะ เนี่ย เอาแบบนี้นะคะสิบห้านาทีนะคะสิบห้านาทีจะกินได้ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไฟแรงมากนะคะเอาแบบเอาพอดีอ่ะ นี่ค่ะสิบห้านาทีจะกินได้เลยนะคะค่ะพี่ชื่นขอฝากไว้อีกหนึ่งเมนูเนาะลองทำกินกันนะคะนี่ค่ะ อันนี้พี่ชื่นก็จะประดับด้วยพริกกันนี่ค่ะนี่ค่ะ ลองทำกินดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ นี่ค่ะ กินได้สวยด้วยค่ะ มีพริก มีพริกให้ อะไรล่ะ มีพริกขี้หนูหอมให้ กินด้วยนะคะ ค่ะ และพี่ชื่นเอาไอ้พริกขี้หนูหอมนี่ไม่ต้องกลัวนะพี่ชื่นเอา ก้านตะไคร้มัดไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ วันที่ฝนตกเยอะๆเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ